สวัสดีครับ พวกผมมาจากกลุ่มการละเล่นวิ่งเปรี้ยว
การละเล่นวิ่งเปรี้ยว
ครับ เอ่อ มีสมาชิกอยู่สองคนครับ คนแรกคือ
เด็กชายกันกุลจันไดเลขที่หนึ่งครับ
คนที่สองผมชื่อนิรินทร์นามแก้วเลขที่สิบครับ
โอน้อยเป็น
โอน้อยเป็น ไปแล้วสองไม้กระเป๋า
อีเปาอีไม้
โอน้อย
โอน้อยเป็น
ฟ้าเป็น
ออกไป
โอน้อยเป็นหยก
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ